นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรัก
ลุงทำไมเสียงปืนมันดังไปหมดเลยอะ
นั่นน่ะสิคะ
องค์อินมา สงสัยว่าเราจะทำให้พวกเขาเข้าใจผิดกันนะ ไป
คุณพ่อ
คิดว่าเธอจะทำอะไร
หนูจะไปหาคุณพ่อค่ะ
นี่เธอคิดว่าเธอไปแล้วเธอจะช่วยเขาได้อย่างนั้นเหรอ
หนูไม่รู้อะแต่หนูจะกลับไปหาคุณพ่อปล่อยนะคำแล้ว
อิงฟ้า
อิงฟ้าเอาไงดีอะลุง
ไปจับไว้ เป็นไรบ้างของเรา
ไม่เป็นไรลุง
หลบเร็ว เฮ้ยไปไหนมาเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียง ปล่อยเด็กคนนั้นซะ
ทำไมฉันต้องเชื่อแกด้วยวะ
ไป ไปนะ ปล่อยนะ
โธ่ ดื้อจริงๆแล้ว
อิงฟ้า
เด็กคนนี้มันดื้อจริงๆ
ขาหลวง ขาหลวง
อิงฟ้า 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 ไม่เป็นไรใช่ไหม รีบไปเถอะ
ไปเถอะกระเกต
ไปเถอะ
มึงตาย
กระเกต
กระเกต กระเกต
กระเกต
กระเกต
กระเกต กระเกต กระเกต
ไอ้ผาเรียง
อาหลวงพาอิงฟ้าหนีไปก่อนเร็ว
พาหลวงหนีไปก่อน ไป ไป ไปสิ ฉันบอกให้ไป ไป
เฮ้ย
กระเกต เจ็บไหม ไอ้ ลุง
คำลาพากระเกตกลับไปรอที่บ้านก่อนนะ ไป
ลุง แข็งใจหน่อยกระเกต เฮ้ย กระเกต เฮ้ยมีรถมา พี่ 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 ช่วยเพื่อนผมด้วย พี่ เขาถูกยิงอ่ะพี่ช่วยเพื่อนผมด้วย
อิงฟ้าอยู่ที่ไหน
อิงฟ้าหนีไปแล้วแต่เพื่อนผมถูกยิงช่วยเพื่อนผมด้วย พี่ นะ พี่
เทพไปตามหาอิงฟ้า
พี่ขอร้องอ่ะ ช่วยเพื่อนผมด้วย
เทพขึ้นรถเทพ
พี่
เทพขึ้นรถ
พี่ ไปออกรถ ทำไมทำอย่างนี้ คนบ้า การะเกด ไป กลับบ้านก่อน เร็ว ก่อน การะเกด การะเกด
ฟ้าระวังนะ
อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า
ไอ้ผาหลวง
พ่อ
ผาหลวง